แต่ เก้าโมงครึ่งนะของวันที่เกิดเหตุ สิบเอ็ด พฤษภาคม จนไปหาน้องชมพู่ช่วยหาน้องชมพู่เห็นไหมอันนี้มีภาพถ่ายเก่าๆที่เขาเคยใส่เสื้อตัวนี้นะครับแล้วก็อยู่กับลูกๆหลานๆเนี่ยแล้วก็อุ้มเด็กไว้ด้วยเนี่ยอุ้มน้องชมพู่เนี่ยนะมีรองเท้าบูทหนึ่งคู่นะครับรองเท้ายางแบบมีปุ่มหนึ่งคู่มีกางเกงยีนหนึ่งตัวด้วยนะครับ เก็บเส้นผมไปด้วยนะฮะนี่อ่าเส้นผมนี่เก็บไปด้วยนี่ในรถนะกางเกงยีนอยู่ในรถนะครับเส้นผมไม้แคะหู ทิชชู่ก็เอาไปด้วยนี่ อาจจะต้องการตัวอย่าง ดี เอ็น เอ หรือว่าจะต้องการอะไรนี่ฮะเจ้าหน้าที่เอาไปนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ป้าแตนบอกว่าสี่โมงเย็นวันนี้ อยู่ดีๆตำรวจมาที่บ้านค่ะนะมาถึงมาบอกว่าให้ช่วยขยับรถกระบะที่จอดอยู่ในพื้นที่บ้านนี้ออกมาด้านนอกตัวบ้านหน่อยและเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบทั้งในบ้านได้ทั้งพื้นที่รอบบ้านแล้วก็รถยนต์นะไฟนะแล้วก็ให้ไปเอาชุดทำงานชุดกรีดยาง รองเท้าที่มีทุกคู่เอามาให้เจ้าหน้าที่ ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยใส่ชุดแบบป้องกันนะแบบชุดมีชุดอวกาศหรือว่าบางคนบางครั้งก็มีถุงมือมีหมวกคลุมผม ป้องกัน ดี เอ็น เอ ของเจ้าหน้าที่ไม่ให้ปะปนกับคนในบ้านลุงพลของป้าแตนกับหากับป้าแตนนะครับ ป้าแตนบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจมาตรวจสอบหาอะไรนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้แจ้ง ว่าเขาต้องการหาอะไรนะครับ แต่เมื่อช่วงสายเนี่ย ป้าแตนบอกว่าได้พาลูกชายไปหาแล้วก็ให้ไปเอาชุดทำงานชุดกรีดยางรองเท้าที่มีทุกคู่เอามาให้เจ้าหน้าที่ ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยใส่ชุดแบบป้องกันนะแบบชุดมีชุดอวกาศหรือว่าบางคนบางครั้งก็มีถุงมือมีหมวกคลุมผม ป้องกัน ดี เอ็น เอ ของเจ้าหน้าที่ไม่ให้ปะปนกับคนในบ้านลุงพลของป้าแตนกับหากับป้าแตนนะครับ ป้าแตนบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจมาตรวจสอบหาอะไรนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้แจ้ง ว่าเขาต้องการหาอะไรนะครับ แต่เมื่อช่วงสายเนี่ย ป้าแตนบอกว่าได้พาลูกชายไปหาหมอที่คลินิกแถวเตางอยนะเพราะว่าเป็นไข้ตลอดทั้งคืนกลับมาถึงบ้านสี่โมงเย็นมาถึงก็เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็พามาเลยนะครับ ป้าแตนยอมรับว่าไม่ค่อยสบายใจนะครับ เพราะเห็นเจ้าหน้าที่ตอนที่มาตรวจสอบที่บ้านเนี่ย เอาเชือกสีเหลืองมาขึงด้วย แล้วไอ้เชือกสีเหลืองเนี่ยมันเขียนนี่ไว้ที่เชือกอ่ะเขาจะเป็นแบบลักษณะตัวอักษรเขียนติดไว้ละ ห้ามเข้าสถานที่เกิดเหตุ เนี่ยเชือกสีเหลืองอย่างเงี้ย แต่ปกติเจ้าที่เวลาไปทำงานก็จะมีใบเป็นอุปกรณ์ห้าซึ่งมันจะเขียนติดอยู่แล้วว่าห้ามเข้าสถานที่เกิดเหตุแต่ป้าแตนบอก เห็นแล้วมันไม่สบายใจนี่ มันเหมือนกับว่าบ้านของเรานี่มันเกิดอะไรขึ้น ได้แต่คิดในใจว่า ตาพลน่าตาพล ไม่รู้ทำไมป้าแตนคิดอย่างนี้คิดว่าตาพลน่าตาพลเมีย ผู้สื่อข่าวเราก็เลยบอกว่าโอ้ป้าไม่ต้องกังวลหรอกมันไอ้เชือกสีเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่า police line ไม่น่าเป็นเส้นในการกั้นพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เขาเขาก็เขียนป้ายเอาไว้แบบนี้นะไม่ได้หมายความว่าไปตรวจตรงไหนแล้วเชือกมีกั้นแล้วมีคำว่าห้ามเข้าสถานที่เกิดเหตุแล้วจุดจุดนั้นจะเป็นสถานที่เกิดเหตุค่ะก็แค่ป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไปยุ่งเกี่ยวระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ฮะเพราะเขาขาดจะไม่ได้ปั๊มตัวอักษรไว้หลายอย่างนะก็ปั๊มอย่างเดียวอย่างนี้แหละนะเวลาไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับ ป้าแตนบอกว่ารถคันนี้นะครับน้องชมพู่เนี่ยชอบนั่งนะฮะรถของลุงพลเนี่ยรถกระบะคันนี้ น้องชมพู่มานั่งเป็นประจำอ่ะเวลามานั่งรถคันนี้จะนั่งที่เบาะด้านหน้าเท่านั้นด้วยนั่งตักป้าแตน แต่ถ้าเกิดพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปด้วยเนี่ยน้องชมพู่จะไปนั่งเบาะข้างหลังนั่งกับพ่อกับแม่ สาเหตุที่น้องชมพู่ชอบนั่งรถคันนี้เพราะว่าเวลามานั่งรถลุงพลแล้วมันไม่เมารถ ไม่เหมือนเวลาไปนั่งรถของน้าแตนนะน้องชายอ่ะแม่น้องชมพู่อ่ะนะ นั่งรถน้าแตนแล้วเนี่ยน้องชมพู่จะเมารถ ก็เลยชอบนั่งรถป้าแตนมากกว่า ป้าแตนบอกกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับหลังจากตำรวจตรวจหาหลักฐานที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ย บอกว่ายอมรับว่ากังวลใจที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอะไรอะไรก็พุ่งมาที่สามีของเธอ นี่ฮะ แล้วบอกจะเอาเสื้อผ้าเอาชุดทำงานเอาชุดวันค้นหาน้องชมพู่เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมไปตรวจสอบ ก็ไม่รู้ว่าสามีของเธอ มันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับการหายตัวและเสียชีวิตของหลานสาว แต่ป้าแตนบอกว่าถ้าตำรวจทำไปนะ เพื่อ จะเอาไปยืนยันว่าสามีของเธอเนี่ยบริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ต้องหาเพื่อคัดแยกผู้ต้องสงสัยจะได้คัดให้เหลือแต่คนร้ายตัวจริงเนี่ย อันนี้ก็ โอเคก็ทำเต็มที่เลยเลยก็จะได้สบายใจหรือ จะให้สามีของเธอเป็นตัวหลอก คนร้ายตัวจริงจะได้แบบตายใจอันนี้ก็ไม่ว่ากันอืมอ่าส่วนสามสิบเอ็ดวันละนายยังหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ไม่ได้เนี่ย ผู้สื่อข่าวเราก็ถามป้าแตนว่าเอออยากจะพูดอะไรหน่อยไหมคะนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ป้าแตนมีน้ำตาคลอเบ้าเลยนะ แล้วก็พูดว่า เชื่อว่า คนที่ทำความดีเนี่ยยังไงความดีต้องเป็นเกราะในการคุ้มครอง ถ้าบอกไรได้อยากบอกน้องชมพู่ ว่าให้ชมพู่เนี่ยช่วยลุงพลด้วย เพราะลุงพลรักชมพู่เหมือนลูกและก็รักมากที่สุด ฮ่าถ้าชมพู่ไปด้วยแต่พ่อแม่เขาไปด้วยจะนะเท่าไหร่นี้มันตรงนี้แล้วก็ยืนตรงนี้เขียนยืนจับตรงนี้ไปนี่เหรอนี่ใช่อืมแล้วก็ เอ้ถ้าไปกับป้ากับลุงแล้วก็สดิ้งเนี่ยอ่ะแล้วพี่สาวจะไปด้วยไม่ปล่อยให้ไปกับป้าหรอกเอาไปแต่พอได้ดูป้านั่งตรงนี้แล้วยืนตรงนี้แหละพี่จับตรงนี้อยู่อืมพี่จับตรงนี้ นี่หรือเปล่าที่ทำให้ตำรวจเขามาขอดูรถเราก็น่าจะใช่นะเพราะมันไม่รู้เป็นใครจะขับขึ้นเขาคงไม่ใช่ เขาคงจะคิดว่าเราไปส่งพายเอาไปด้วยไหมอะไรอย่างนี้นะอืมพอถึงมา ตอนที่เขามาเนี่ย แต่เขาบอกว่ายังไงคนที่เข้ามาคุยกับเรา ไม่ได้คุยเห็นแกเขาแค่ตะกิดตะพลแล้วก็เขาหันไม่ที่จะให้ตะพลขับรถมาตรงนี้ ซึ่งซึ่งตอนที่เขาบอกให้ขับออกมาตอนแรกป้าแตนคิดว่าไง ก็คิด ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนี่ว่าเขาให้ขับออกมาแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรไงจนกระทั่งเขามาเตรียมใส่ชุดอะไรประมาณ ไอ้เจ้าสีเหลืองเหลืองมาอ้อมอะไรอย่างงี้นะมาแบบอ่ะที่เขียนอะไรอ่ะที่เกิดเหตุนะใช่แล้วก็ตกใจอะไรกันบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลย อืม จนเขาครับก็ให้หาชุดทำงานของตะพล อะไรเสื้อผ้ากับที่ตะพลทำงานกรีดยางนะรองเท้าบูทรองเท้าอะไรพวกนี้หายเท้าไปหมดอืมก็อ่ะเดี๋ยวเอาก็เอาเครื่องซักผ้าเราไปค้นมาให้หัวจะไม่ครบเผาเขาบอกพอแล้วพอแล้วอืมแล้วไม่รู้เขาเขาก็ถามว่าเราใส่ชุดไหนไปกรีดยางวันวันที่สิบเอ็ดนะเราก็จำไม่ได้มันน่าแล้วเราแล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าจะใส่ชุดอะไรอะไรถ้าตรงไหนว่างเราก็หยิบใส่นะเราก็เลยไม่ได้จำเลย คิดว่าเราทำดีที่สุดในความดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มันต้องคุ้มครองเราอืม มั่นใจแหละหนูผมไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว อืมมั่นใจมันเห็นแต่ว่ามันใจดีอืม โอ้ยจริงมันด่าก็ด่าเก่งแต่ว่ามันใจดีอืม มันค่ายเทียบกับไม่หลายคนบางทีก็แต่วันคนเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่มันป้องๆเลยมันติดคนอย่างนั้นรู้สึกยังไงที่แบบเอาอีกแล้วมาขนมาถามอีกแล้วตอนแรกก็ไม่ต้องว่าเลยไอ้เงี้ยทุกคนว่าปล่อยเขาไปเขาจะอะไรไปก็ไป เพราะมันชุดดีที่เราอืมแต่แล้วผลมันออกมาแล้ว อืม มันไม่บริสุทธิ์กันแล้วก็สู้สุดชีวิตเราเลยอืมเท่าที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยนะเราซิว่าเราบริสุทธิ์ใช่นี่เรื่องเหมือนวันแม่แต่เอาจริงเขาแบบโอ้โหอะไรก็เล่าอะไรก็เล่าเรื่องเหมือนวันมั้งแม่ บางทีก็ ไอ้ที่วันเนี่ยไม่หวั่นว่าเราผิดไม่ผิดนะแต่ว่าเราเราหวั่นตรงที่ว่าหลักฐานเขาน่ะมันจะ ผิดพลาดไหมหรือว่าจะมันทำให้เราให้ แต่พวกนี้มันแบบ ไม่ดีกับมันนะอะไรอย่างงี้นะไม่ดีปะใช่ไปตรงนั้นเลยแต่ใจเรารู้อยู่ตัวเราก็รู้ด้วย ก็คุยกับตะพลอยู่นะบอกจริงเลยคุยกับคุยกันสองคนบอกว่าตะพล ถ้าเขาจะเพ่งมาที่เราแล้วให้คนร้ายมันตายใจหรืออะไรอย่างงี้นะก็ปล่อยเขาทำไป แล้วก็คิดตรงนี้ให้มันเราจะได้สบายใจอืมชมพู่ชมพู่เอ้ย ดูแลลุงมันไว้นะนี่ เนี่ยให้เขาทำอะไรที่มันไม่ดีกับเขาเพราะลุงอะรักหลานที่สุด อืมรักกับพ่อกับลูกหมดเลย อ่ะ ดูแลใช่ไม่ให้ไม่ให้เขา ให้เขาดูที่ความจริงนะ อืม เนาะ พูดได้แค่นี้นะ ครับทีนี้ครับ